I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจลุ้นมันมั่นใจไปกับ @8kbet แอดไลน์ ID @8kbet สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจมี่ เร้ดแน็ปป์แนะอดีตต้นสังกัดเก่าให้รีบคว้าตัวกาบี้เข้าสู่ทีมโดยด่วนเพราะกำลังฉายแววเป็นนักเตะระดับโลกในอนาคตอันใกล้นี้ เจมี่ เร้ดแน็ปป์นะครับอดีตกองกลางหน้าหล่อของลิเวอร์พูลและพิธีกรทางช่องสกายสปอร์ตก็ได้ออกมายกมือสนับสนุนให้หงส์แดงลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดเก่าของเขานั้นเร่งคว้าตัวกาบี้สตาร์กองกลางทีมชาติสเปนในวัยเพียงแค่ 17 ปีเข้าสู่ทีมโดยด่วนไม่ว่าจะต้องทุ่มเงินเท่าไหร่ก็ตามทีหลังจากที่ตัวของเขานั้นได้เห็นฟอร์มการเล่นของดาวรุ่งของสโมสรบาร์เซโลนาแบบเต็มตาเป็นครั้งแรกในนัดชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลเนชั่นลีกที่ทีมชาติฝรั่งเศสเอาชนะทีมชาติสเปนไปได้2-1 และคว้าแชมป์รายการนี้ไปครอบครองได้แบบสุดยิ่งใหญ่ โดยทางด้านเจมี่ เร้ดแน็ปป์นะครับที่เป็นหนึ่งในผู้บรรยายเกมในนัดนี้ก็ได้ออกมาย่องๆกาบี้นะครับจอมทัพอายุน้อยของทีมชาติสเปนว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดึงดูดสายตาของแฟนบอลเป็นอย่างมากเขาทำได้ทุกอย่างเท่าที่ตัวเขาอยากจะทำและเป็นศูนย์กลางของทีมไปแล้วทั้งที่เขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นและแน่นอนนะครับว่าเขากำลังจะกลายเป็นยอดนักเตะระดับโลกในอนาคตอันใกล้นี้ดังนั้นลิเวอร์พูลควรรีบที่จะตัดสินใจเรื่องนี้แบบรวดเร็วและคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้เร็วที่สุดเพราะนั่นจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับสโมสรลิเวอร์พูลได้ในระยะยาว โดยข่าวที่ออกมานั้นนะครับรู้สึกได้ว่ากาบี้จะมีสัญญาผูกมัดกับบาร์เซโลนาจนถึงปี 2023 และเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่จำนวน 42 ล้านปอนด์เท่านั้นดังนั้นผมจึงมองว่าลิเวอร์พูลควรที่จะซื้อตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในทันทีในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยเพื่อเป็นการการันตีได้ว่าจะไม่ถูกทีมยักษ์ใหญ่ทีมอื่นเข้ามาทุ่มเงินปาดหน้าคว้าตัวไปร่วมทัพแม้ว่าหากรอจนถึงช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าแล้วบาร์เซโลนาอาจจะถูกบังคับให้ขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปโดยณตอนนี้ตามที่ผมได้ยินข่าวมานั้นนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีสโมสรอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็กำลังให้ความสนใจที่จะแย่งลายเซ็นของเขาแข่งกับลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันโดยทางด้านเจมี่ เร้ดแน็ปป์ก็ได้พูดถึงผลงานของกาบี้ในเกมที่เล่นให้กับทีมชาติสเปนในศึกเนชั่นลีกรอบชิงชนะเลิศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่าแม้ทีมชาติสเปนจะพ่ายแพ้ต่อทีมชาติฝรั่งเศสไป 2-1 แต่ฟอร์มการเล่นของกาบี้กลับทำให้ตัวผมประทับใจอย่างน่าเหลือเชื่อผมยอมรับว่าเกมในนัดนี้ผมตั้งใจที่จะมาดูฟอร์มการเล่นของดานิเอล โอโมแต่น่าเสียดายที่เขาไม่ได้ลงเล่นเพราะผมชอบเขามากแต่ถึงกระนั้นฟอร์มการเล่นในนัดนี้ของกาบี้กลับสะกดสายตาของผมได้อย่างน่าเหลือเชื่อเพราะเขามีฟอร์มการเล่นที่ดีเกินกว่าอายุของเขาไปอย่างมากเขาเล่นประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมรุ่นพี่ภายในทีมได้เป็นอย่างดีเหมือนกับเล่นด้วยกันมานานทั้งที่ตัวเขาเพิ่งจะติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ไปเมื่อเดือนที่แล้ว ตอนนี้นะครับผมกำลังเฝ้าจับตามองดูว่าสโมสรบาร์เซโลนาของกุนซือโรนัลด์ คูมันนั้นจะเอาอย่างไรดีกับอนาคตของกาบี้แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวลือออกมาว่าบาร์เซโลนากำลังเตรียมที่จะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับกาบี้นักเตะรายนี้แต่การที่สโมสรกำลังประสบปัญหาหนี้สินอย่างหนักและนักเตะรายนี้ก็มีค่าตัวมหาศาลแน่นอนว่าเราจะยังไม่รู้ว่าบาร์เซโลนาจะเลือกนักเตะหรือจะเลือกเงินเข้ามาแบ่งเบาภาระสโมสรแต่ที่แน่ๆนะครับผมก็ยังเห็นลิเวอร์พูลคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมเพราะเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกได้ในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนนะครับเชื่อผมสิ เมสซี่โดลบไปชาเวตชูซาลาห์กองหน้าที่เจ๋งที่สุดในโลกตอนนี้ร็อบบี้ชาเวตนะครับอดีตแข้งชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกชื่อว่าโมเมดซาลาห์แนวรุกของหงส์แดงลิเวอร์พูลคือกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้อย่างไม่ต้องสงสัยซาลาห์กลับมาโชว์ฟอร์มร้อนแรงอีกครั้งในฤดูกาลนี้หลังกดไป 9 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 9 นัด โมซาลาห์เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้แล้วผมยกให้เขาเหนือกว่าเมสซี่และโรนัลโดซะอีก ใช่เลยเอ็มบัปเป้ก็ด้วยและเนย์ม่าร์ก็ด้วยใช่อีกชาเวตแสดงความคิดเห็นกับวิลเลียมฮิลสำหรับผมในตอนนี้ถ้าเลือกทีมในตำแหน่งกองหน้าโมซาลาห์คือตัวเลือกแรกของผมดังนั้นผมอยากจะบอกว่าตอนนี้โมซาลาห์คือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกทั้งในแง่ของการสร้างสรรค์และแอสซิสต์ให้กับเพื่อนยิงประตู ฝีมือเป็นหลักฐานเคนนี่เดอะกริดไม่แปลกใจเลยที่นิวคาสเซิลสนดึงเจอราร์ดคุมทัพ เซอร์เคนนี่เดอะกริดนะครับระบุไม่ได้เซอร์ไพรส์แม้แต่นิดเดียวที่มันมีข่าวลือที่ว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดแอบเล็งสตีเวนเจอราร์ดในภารกิจการตามหากุนซือคนใหม่ของทีมแต่เชื่อว่าตอนนี้นะครับเจอราร์ดจะสนใจแค่การทำงานผลงานที่ดีกับเรนเจอร์เท่านั้นเองนะครับ เซอร์เคนนี่เดอะกริดนะครับตำนานนักเตะและผู้จัดการทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูลยอดสโมสรในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าตนไม่แปลกใจเลยแม้แต่นิดเดียวที่สตีเวนเจอราร์ดกุนซือของเรนเจอร์มีข่าวกับเก้าอี้นายใหญ่ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังจากที่เจอราร์ดทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับการคุมทีมในสกอตแลนด์ นับตั้งแต่ที่ Public Investment Fund นะครับ PIF กลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียเข้าเทคโอเวอร์นิวคาสเซิลได้สำเร็จแล้วนั้น พวกเขาก็มีข่าวกับกุนซือมากหน้าหลายตา หลังจากที่มองว่าสตีฟ บรูซเจ้าของตำแหน่งคนปัจจุบันไม่ดีพอที่จะพาทีมก้าวไปยังระดับที่สูงตามที่พวกเขาต้องการได้ ซึ่งเจอราร์ดนะครับก็คือหนึ่งในคนที่ลือกันว่า PIF ให้ความสนใจอยู่เคนนี่เดอะกริชนะครับเปิดเผยว่าผมไม่แปลกใจหรอกนะครับที่สตีวีเจสตีเวนเจอราร์ดมีข่าวกับงานที่นิวคาสเซิลแต่อย่างแรกที่ต้องพูดกันก็คือตอนนี้สตีฟ บรูซยังเป็นผู้จัดการทีมของที่นั่นอยู่ เราทุกคนต้องให้ความเคารพในเรื่องนี้ด้วย ข่าวลือมันผุดขึ้นมาเยอะไปหมดนับตั้งแต่ที่ PIF จากซาอุดิอาระเบียเข้ามาเทคโอเวอร์ทีมเอาจริงๆผมคงแปลกใจด้วยซ้ำถ้าหากชื่อของกุนซือเรนเจอร์ไม่โผล่มาอยู่ใน list ของคนที่พวกเขาอาจจะสนใจ เหล่าทูนอาร์มี่กำลังตื่นเต้นเกี่ยวกับอนาคตของทีมพวกเขา และมันคือความรู้สึกในเชิงที่ดีมากๆ หลังจากพวกเขาอยู่ในยุคของไมค์ แอชลีย์มานานหลายปี พวกเขาจะได้สตีเวนเจอราร์ดไปคุมทัพไม่น่ะเหรอ คือเจอราร์ดทำผลงานกับเรนเจอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วนะครับ เขาพาทีมได้แชมป์ ESPL พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปี ในฤดูกาลนี้ถือว่าสำคัญมากๆ เมื่อพิจารณาถึงการก่อนหน้านี้เซลติกฟาดแชมป์ไปถึง 10 ซีซั่นติดต่อกัน นอกจากนี้นะครับเขายังพัฒนาทีมที่ดีขึ้น และเล่นในเกมบอลถ้วยยุโรปอีกด้วย นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขามีข่าวกับนิวคาสเซิลแต่ตอนนี้เจอราร์ดคงไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นที่เซนต์เจมส์พาร์คหรอกนะครับ เขากำลังมุ่งมั่นอยู่กับเรนเจอร์และเกมสำคัญพบกับฮาร์ตในวันเสาร์นี้เท่านั้นสัปดาห์ก่อนพวกเขาก็เพิ่งเปิดรังไอบล็อกสเตเดียมเอาชนะฮิเบอร์เนียนลงได้ และมันจะมีความมุ่งมั่นที่จะต้องการเอาชนะทีมจากเอดินบารัสให้ได้อีก 2 ทีมติดต่อกันแถมทั้ง 2 ทีมที่ว่านี้ก็ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้ดีอยู่แล้วด้วย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ
Oh, oh. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories they come from the